Good morning นะคะทุกๆคน ตอนนี้ Yainooก็มาอยู่ที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะไม่ได้อัปเดต ทำคลิปวิดีโอลง YouTube มานานมาก นะคะเนื่องจากมีสาเหตุอะไรหลายๆอย่าง นะตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ ซื้อรถตัดหญ้านะคะก็ตัดหญ้าเองเล็มหญ้าเอง อุปกรณ์เครื่องมือเรามีครบก็ทำวันละ2 ชั่วโมงนะคะเป็นการออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ เราได้ในสิ่งที่ถูกใจเรานะคะเพราะว่าให้คนอื่นทำเนี่ย มันไม่ถูกใจไงถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะ ทำตามที่ตัวเราเองต้องการนะคะ ก็ มาได้3 สัปดาห์พอดี นะ3 สัปดาห์เศษๆนะเกือบจะถึงเดือนแล้ว นะคะก็3 สัปดาห์นี้ อยู่กับสนามหญ้า ตัดหญ้าทุกวัน นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นชะอมที่เราลง ซื้อเอาไว้มัดหนึ่งคือ50 กิ่งนะ ลงมาก็มีตายบ้างรอดบ้างนะ ตอนที่เรามาเนี่ยมันสูง ถึงสายไฟ นะก็เลยจ้างคนมาถอดลงเพราะว่ามันเป็นป่าและเป็นหนามด้วยนะเราทำเองไม่ไหว เราก็ต้องจ้างเขามานะให้เขามาช่วย แล้วเราก็มาตัดแต่งกิ่งอีกทีหนึ่งให้มันสั้นลงนะเสมอระดับรั้ว นะก็ได้มาประมาณนี้ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดออกมาเยอะแยะเลยนะ เก็บไปครั้งหนึ่งแล้วนะเมื่อ 2-3 วันนี้เอง แตกขึ้นมาใหม่อีกแล้ว กินไม่ทันเลยทีเนี้ย ก็ดูสนามหญ้าดูอะไรโดยรวมแล้วดีมากนะคะก็ยังเหลืออยู่แต่ บ่อน้ำนะคะที่ มันมีพวกผักบุ้งพวกหญ้าอะไรต่ออะไรตอนที่น้ำมัน แห้งมันก็ไม่ถึงกับแห้งเลยนะ น้ำมันอยู่ก้นบ่อ แล้วพอผักบุ้งพอน้ำมันขึ้นมาปุ๊บพวกผักอะไรต่างๆต้นยงต้นหญ้าอะไรมันก็เน่า นะเราก็ซื้อลูกEM มาใส่แล้วนะคะเดี๋ยวคงจะต้องซื้อมาใส่อีกนะเพื่อ กำจัดน้ำบำบัดน้ำเน่าให้มันกลายเป็นน้ำดีนะสนามหญ้าโดยรวมดีนะ เมื่อวานนี้โรยปุ๋ยนะเอาปุ๋ยยูเรียมาโรย ซื้อปุ๋ยยูเรียมานานแล้ว กระสอบหนึ่ง50 กิโล ก็มาเดินโรยเลยนะคะโรยหญ้านี่แหละ ไม่ได้หญ้าปลูกเอง เป็นหญ้าที่มันขึ้นตามธรรมชาติ แต่เราพยายามที่จะ เก็บ พวกวัชพืชที่มันเป็นต้นนู่นต้นนี่ออกนะ มันก็เลยได้มาแบบนี้ แรกๆเนี่ยจะมีต้น อะไรนะกระถินขึ้นเยอะมาก ต้องขุดตอออกเลยนะคะ ต้นโมกริมรั้วนี่ก็มีเลื่อยนะเราเลื่อยตัดแต่งกิ่ง ก็ทำเอง ส่วนอันเนี้ย เราจ้างคนมาสะเดามัน จ้างคนมาตัดแต่งกิ่งให้ แล้วก็ มาโละเอาไอ้ ผักบุ้งในบ่อนี่ออกนะ แล้วก็มีธูปฤาษีด้วย นะ ก็ทำไป เป็นที่น่าพอใจ ทางแถบนั้นน้ำขังหน่อย ลงไม่ได้ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตดีนะคะ อายุนี่ก็เกือบ2 ปีแล้วนะ แต่ว่าเราซื้อขนาด2 นิ้วมาปลูกเนาะ เราซื้อเป็นไม้ล้อมขนาด2 นิ้วมาปลูก บางต้นก็โตเร็วมาก บางต้นก็โตช้า แล้วแต่ความแข็งแรงของต้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ บริเวณนี้น้ำมันขังเพิ่งจะแห้ง ต้นนี้ใหญ่มาก กิ่งมันอ่อนก็เอ็น โดนน้ำฝน ตอนที่ช่วงน้ำขังเนี่ยกลัวอยู่อย่างเดียวคือกลัวรากเน่า แต่ มันเป็นพวกไม้ที่มันแข็งแรงเนาะ มันทนแล้ง แต่ไม่รู้ว่าจะทนน้ำไหมไงก็เลยกลัวนะผลที่สุดแล้วมันก็รอด เดี๋ยวฝนก็ วันนี้เขาว่ามีฝนตก 40% ไม่แน่ใจ แล้วก็จะไม่มีฝน2 วัน แล้วก็จะมีฝนอีก2 วัน แล้วก็จะหมดละ ตรงนี้ก็ เขียวชอุ่ม ตอนแรกที่มานี่ก็ดูไม่ได้เลย โดยรวมก็คือโอเค 90% นะฮะ ที่ลงทุนไป ลงทุนปลูกต้นไม้ ลงทุนทำนู่นทำนี่ เสียไปประมาณ 10% ถือว่าโอเคอยู่ นะความเขียวขจีของสนามหญ้านี่ คือมันต้องตัดบ่อยๆนะเรื่องสนามหญ้าเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาสูงแค่คืบเนี่ย ต้องตัดแล้วนะตัดเพื่อให้ใบอ่อนใหม่มันแตกขึ้นมา เราจะปล่อยให้มันสูงถึงหัวเข่าถึงเอวไม่ได้ เพราะว่าโคนต้นของมันน่ะ มันก็จะแข็ง นะแล้วพอเวลาเราตัดทีนึงเนี่ย มันก็จะเหลือแค่โคนต้นมันจะไม่มีความเขียวอยู่เลย นะเราจะต้องตัดมันบ่อยๆเพื่อให้ ใบเขียวมันเนี่ยใบอ่อนของมันเนี่ย แตกยอดขึ้นมา ซึ่งอุปกรณ์มันต้องครบเนาะมันต้องมี เราก็มี แค่รถเข็นเดินตาม นะแล้วก็ คนทำก็ไม่มี พอเรากลับมารอบนี้เราก็เลยซื้อ รถนั่งขับ รถตัดหญ้านั่งขับนะคะ ซื้อรถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อของอเมริกันนะคะ เป็นรถตัดหญ้านำเข้าจากอเมริกา คับคเด็ด ก็ ระดับเดียวกันกับจอห์นเดียนะ ซึ่งเราไม่กล้าซื้อยี่ห้ออื่นเรากลัวว่าจะหาอะไรยาก อันนี้ถ้ามันหาอะไรในประเทศไทยไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ยังไปซื้อที่อเมริกาได้ แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยมันหา อะไรไม่ได้เราก็ไม่รู้จะสั่งยังไงเนาะ มันต้องคนเป็นคนญี่ปุ่นสั่งให้ด้วย แล้วก็รถญี่ปุ่นที่ไปเห็นอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือสองนะฮะ โอเล็กที่เขาว่ายอดเยี่ยมที่เขาว่าเป็นตัวท็อปเลยเนี่ย แต่ปัญหาก็คือเราเป็นคนตัวใหญ่ นะตัวใหญ่ทั้งสามี แล้วก็ทั้งเรา ทีนี้ถ้าเราไปเอารถญี่ปุ่นนะมันเล็กมันเตี้ยขับไม่ได้ นะเราก็จะนั่งไม่ถนัดไงก็เลยต้องใช้ สัญชาติอเมริกัน นะเป็นรถของสัญชาติอเมริกัน ก็ถูกใจนะครับคเด็ด หลายๆคนก็ชอบ นะลงทุนหน่อย เพราะว่าเราจะได้ใช้ได้นานๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องจ้างเขา มาบ่อยเนาะ คราวนี้ก็คงจะทิ้งบ้านไปไหน ได้ไม่นานละ ข้างหลังนี่ยังจะต้องเก็บอีก เยอะ พวกต้นยงต้นหญ้าอะไร ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ลุงชักเขา เอาสระน้ำเป่าลมมาตั้ง แช่น้ำแช่ตัวนะ ก็จะเป็นออก ต้นไม้เยอะๆหน่อย แล้วบริเวณตรงนี้ คือพื้นดินน่ะมันเป็นหิน เป็นหินมันปลูกหญ้าปลูกอะไรไม่ขึ้นนะคะตอนที่เราจ้างเขามาปลูกหญ้าเขาลักไก่ไงเขาไม่ขูดหินออก เขาเอาหญ้าปูเลย มันก็ไม่โตเจ้าของเขาไม่รู้ ไอ้คนลูกน้องนี่แหละทำเอาทรายลงอย่างเดียว ไม่ขูดไอ้นี่ออก ก็ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วเนาะปล่อยวางอะไรช่างแม่งได้ก็ต้องช่างแม่ง <laughs> ทีนี้ตรงเนี้ยเราก็กะว่าอนาคตคงจะต้องเทปูนละทำเป็นที่ตากผ้า บริเวณที่ตากผ้าเพราะว่ามันอยู่ทางข้างหลังแอร์แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาช่วงเปลี่ยนฤดูอะฤดูหนึ่งเนี่ยแดดจะส่องหน้าบ้านอีกฤดูหนึ่งแดดจะส่องหลังบ้านหน้าบ้านจะไม่มีแดดเราเลยจำเป็นที่จะต้องมีที่ตากผ้าหลังบ้านบ้างหน้าบ้านบ้างข้างหลังนี่ก็ปัญหาก็คือของที่ดินของเพื่อนบ้านนะมีป่ากระถินขึ้นแล้วเขาไม่มาดูแลเวลามันโตขึ้นมามันก็เบียดต้นมะละกอเรามะละกอนี่ก็ซื้อเม็ดมากินนะของฮอลแลนด์แล้วก็เอาเม็ดตากแดดไว้แล้วก็โปรยหว่านไปทั่วแหละแล้วแต่สุดท้ายแล้วคือมันเป็นต้นที่ไม่มีลูกอะเยอะหลายต้นอยู่ก็มีอยู่2ต้นนี่ที่รอดแต่เราไม่ได้ดูแลมันเลยนะพอมันเราเอาลงปลูกปุ๊บเราไปเพาะในถ้วยไงแล้วเอาลงปลูกแล้วเราก็ไป7 เดือนกลับมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะต้องไปสางข้างหลังนู่นไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้นมะละกอเราเอ็นมาต้องจ้างคนไปตัดเพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรโดยรวมเลยคือดีตรงนี้ก็คงต้องทำค้างให้มันใหม่นะหรือไม่เช่นนั้นก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อนนะพวงคามเดี๋ยวจะหาไอ้ cable tie มามัดอันนั้นคือจันกระจ่างฟ้าโอนเอ็นหมดแล้วมอคค่า เห็นเขียวๆแล้วชื่นใจ <laughs> ชื่นใจหายเหนื่อย มันเป็น เขาเรียกว่าสวนเกษียณในฝันเลย อยากได้แบบนี้นะ แล้วก็ทำจนสำเร็จจนได้สมใจ สมใจปรารถนา ไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว แค่นี้เองนะ ชีวิตมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นของเรา ความภาคภูมิใจที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ รถมือสองอีกหนึ่งคัน มีหมามีแมว แค่นี้นะคะความสุข เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจมัน ปล่อยผ่าน ปล่อยวาง อะไรปลงได้ก็ปลง เจ้ากรรมนายเวรก็ให้เขากินไป <laughs> มีบุญคุณที่ชดใช้ไม่รู้จักจบจักสิ้น โอเคนะคะเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เอาออกมาขัดสนิมนะ มาฉีดสนิม เพราะว่ามันตากแดด ตากแดดตากฝนนะ ขึ้นสนิมก็เลยเอามาฉีดสเปรย์กันสนิม เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ อีกอย่างหนึ่งคือเอามาใช้ด้วยนะ ตอนแรกที่เรามาถึง นี่ก็คือเลื่อยที่เอาไว้ตัดแต่งพุ่มไม้ ตัดแต่งโมก แล้วก็อันนี้เป็น trimmer แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกคีมตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆนะคะ ก็มีไออันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อเอาไว้ให้เขาทดลองใช้ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องตัดหญ้า แมวก็หายไปหลายตัว หายไป3ตัว นี่เป็นรถตัดหญ้า เนี่ยซื้อใหม่ อันนั้น 7,000 กว่า เดินตาม แล้วก็ตัวนี้เกือบ 200,000 175,000 ขับคดิต ต้องจัดใหม่ อันนั้นคือพื้นที่ที่ให้พี่ชายอยู่ แล้วเขาก็ไม่เก็บไม่ทำ คือปล่อยรกมาก รกจนไม่อยากจะพูด นี่คือพื้นที่ นี่ก็โต๊ะกินข้าวก็ซื้อให้เขาใหม่นะชุดหนึ่ง เขาก็ไม่เก็บ วางตั้งเฉพาะแค่พื้นที่ที่เขากินข้าว แล้วก็นี่ที่หนักเลยคือตรงเนี้ยนะ เนี่ยเน่า คือเน่ามาก เขาไม่มีแม้กระทั่งผ้าเช็ดโต๊ะ เนี่ยไมโครเวฟนี่ก็ซื้อให้เขาใหม่ ไม่มีผ้าเช็ดโต๊ะแต่ไม่รู้เขาอยู่ได้ยังไง แล้วก็ไม่เก็บไม่ทำ สกปรกมาก สนิมกินหมด โต๊ะสแตนเลสนี่ก็เพิ่งซื้อให้นะ เพิ่งซื้อให้ ที่หลับที่นอน ตู้เย็น ตู้เย็นนี่ก็เน่าเลยเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาตุนเอาไว้กินกับน้ำหวาน ไม่รู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง สกปรก ดูเนี่ยไม่มีเก็บ ไม่มีเช็ด แบบนี้จะมาให้เขาทำงานทำบ้านเราได้ยังไง แค่ที่เขากินเขาอยู่เนี่ย เขายังไม่ทำเลย สุดๆเลยตรงเนี้ย อยู่ได้ยังไงวะ นี่ดูที่คว่ำจาน นี่ก็ซื้อให้ใหม่นะ ที่คว่ำจาน ที่แรกเราจัดเอาไว้ให้ดีเลย โต๊ะทำบัญชีเอามามีตู้ลำโพง ชุดคาราโอเกะ จัดไว้ให้อย่างดีเลย เนี่ย เขาไม่ทิ้ง เหนื่อย แล้วก็ที่ไอ้นี่ ทำไมจึงไม่ให้เขาเข้าไปยุ่งในบ้าน เพราะความสกปรกของเขาแบบนี้ และนี่คืออ่างล้างจานที่ซื้อแยกให้เขา เพราะว่าเขาอะชอบสั่งขี้มูกลงในอ่างล้างจาน นี่ ดูอ่างล้างจาน นี่ซื้อให้ใหม่นะ ไม่ใช่ของเก่า ที่คว่ำจานนี่ก็ซื้อให้ใหม่ ขนาดไหน เอามีดออกมาใช้สนิมขึ้น แก้วแตกก็ไม่เก็บ เวลาหมาคาบออกไปก็ด่าหมา เนี่ย ก็เอาไอ้ขาตั้งไมโครโฟนมาพ่นสี คนมีหัวคิดเขาไม่ทำกันหรอกแบบเนี้ย เหนื่อยแต่เราก็ต้องปล่อยวางปลง ช่างแม่ง ช่างแม่งอย่างเดียว จะได้ไม่ต้องเครียด